แป๊บแป๊บแป๊บอันนี้น้ามาดูอะไรเนี่ย ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทางบ้านท่าถนนนะครับวันนี้น้าจะมาพิชิตตัวละครใหม่กันในเกมนี้นะครับก็มีตัวละครที่ชื่อว่าซิฟฟี่นะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟเอเชียของเรานะครับที่น้าเล่นอยู่นะก็กำลังจะพิชิต รับตัวละครนะครับสำหรับเกม10เกมที่จะรับตัวละครฟรีๆนะครับก็หนึ่งในเกมนั้นเราจะต้องเจอซิฟฟี่นะครับถ้าไม่เจอก็คือ มึงไม่ต้องเล่นเพื่อนของน้านะได้เชิญน้ามาเล่นนะก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็ตอนนี้น้าได้บัตรทดลองมาแล้วครับ1บัตรทดลองแต่เพียงแค่ว่าผมไม่รู้ว่าเพื่อนของน้านะจะอะไรยังไงก็ตามก็จะเล่นไปถึง10เกมหรือเปล่าเพื่อได้แบบตัวละครฟรีแล้วก็เก็บการ์ดนี้เอาไว้เนาะแต่ก็ก็คงแบบก็คงให้เล่นต่อนะครับก็ เนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เล่นต่อหรือเปล่าก็เหมือนกับว่าจะนิ่งๆอะไรยังไงเนาะ โดยส่วนใหญ่ก็ผมจะไม่เล่นแมวนะครับเพื่อความปลอดภัยผมจะไม่ทำอะไรผมจะไม่ให้สถิติแมวของผมก็ลดลงไปทีละนิดทีละน้อยนะก็คือกำลังจะเก็บสถิติไปเรื่อยๆนะครับคือตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตการเรื่องของวอลเลย์โง่ๆนะครับโอ้โห0-16โอ้โห0-17นี่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูคือเหมือนกับว่าตี้ของพวกน้านะก็คงแบบไปเจอเซิร์ฟของพวกเขามาหลายหลายเกมแล้วก็เหมือนกับว่าทีมของฝ่ายตรงข้ามนั้นก็เหมือนกับว่าแพ้ไปตลอดนะแต่เหมือนกับว่าทีมฝ่ายเราอาจจะอ่อนให้เขาบ้างนะ เพราะว่าเราชนะไปหลายตาแล้วก็เล่นแล้วก็เสียวนะตอนเนี้ยโอ้โห28แล้วครับโอ้โห29ครับ ไม่ นะ นะอะไรอันนี้ไม่ต้องสนใจ ไม่สวยไงนะครับนี่ตาแรกก็ดูเหมือนว่ากำลังชิวๆนะสำหรับโหมดนี้นะก็โอ้โหเหมือนแมวหนูแล้วก็หนูตีหนึ่งเนาะก็เหมือนกับว่าทำไมมันนิ่งเงียบจังวะอ่ะอ๋อนี่ไงคือเคลื่อนไหวเริ่มเคลื่อนไหวละคือถ้าแมวส่วนใหญ่อะถ้าแบบออฟไลน์อะไรตรงหน้าตาข่ายนะโอกาสน้อยมากที่เราจะชนะคือเขาจะดักอยู่ด้านหน้าไงแล้วเราโอกาสที่เราจะชนะเกมเนี่ยก็ถือว่าเสียเปรียบอย่างมากเลยคือเขาดักหน้าโคตรเกรียนเลย
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ถ้าแบบจะปลดล็อกอะไรยังไงเนี่ยแบบมันก็จะ พูดไปยังไงอะไรเงี้ยไม่มีใครฟังหรอก แพ้ จะแพ้ชนะอันนี้น้าไม่ได้สำคัญหรอกแต่คือแค่ว่าถ้าน้าไปอยู่ฝั่งแมวอ่ะแล้วแมวแพ้แล้วน้าคือจะคิดยังไงก็ไม่รู้แหละคือตอนนี้น้าเป็นห่วงแมวที่แบบจะสถิติลดมากกว่า แม่ผมเป็นนี่แบนครับผมเป็นแฟนของ ไอ้สัตว์เอ้ยจริงๆนะน่าจะควรเป็นนิเบอร์นะแบบแฟนเคสอะไรเงี้ยเนาะ เฮียโคตรเฮีย จะแพ้ชนะมึงไม่สนอ่ะแต่คนอื่นนะคือมันสนใจเฮียมันแบบสนใจชนะมากกว่าการแพ้คือน้ำใจในกีฬาไม่มีเลย โอเคนะครับก็เหมือนกับว่าตาเราก็คงจะง่ายๆหน่อยนะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามเขาก็อยากจะแพ้นะก็แบบเขาอยากจะให้เกมเร็วอย่างงี้เนาะแต่เขาก็พยายามที่จะสดชีวิต โดนหรือเปล่าโดนครับสวยพี่สวย เหมือนเกมนี้นะครับ15-5เราดูแบบโอเคนะครับก็ยังเป็นเกมที่แบบดีมากนะครับก็คะแนนอยู่กันห่างขาดลอยนะครับ10กว่าแต้มนะครับก็ โอกาสน้อยมากที่ฝั่งเขาอาจจะกลับมาตีเสมอได้นะเป็นตาที่ง่ายที่สุดสำหรับ ของตีเรานะอ้าวยังไม่จบอีกเหรอฮะเนี่ยเดี๋ยวกูชูดไปจบเกมอ้าวไอ้สัตว์จบเกมจบเกม กูบอกจบเกม ตูมฮ่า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 พอนี่ไปข้ามมาได้วันคือ25อ้าว เฮ้ยมีข้อความอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเดี๋ยว กินน้ำก่อนประทังชีวิตก่อน เฮ้ยผมยิงทีเดียวแตกเลยว่ะโคตรตึงไอ้น้องเดี๋ยวดู skill พี่เป็นตัวอย่างนะเอาจำคำน้าไปเลยการที่เรายืน AFK แบบนี้นะ จะมีโอกาสสูงมากที่เราจะชนะแต่ไม่แน่ทำอย่างนั้นแหละดีมากดีมาก รักน้องมากครับสุดยอดตบมือให้ ตบมือให้ทุกคนเลยนั่นแหละให้ทุกคนเลย นี่แหละคนที่เรารัก โอเคนะครับก็เหมือนกับว่านี่จะเป็นตาสุดท้ายของน้านะครับที่จะได้เล่นเพื่อรับตัวละครซิฟฟี่มานะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่รวดเร็วมากๆพยายามที่จะตัดต่อให้แบบให้มันให้ได้เกิน5นาทีนะแต่ถ้าแบบอะไรที่มันไม่เกิน5นาทีนะก็ไม่ค่อยอยากจะตัดหรอกคือเดี๋ยวมันก็ดูไปเดี๋ยวมันก็จบไปเนาะมันก็แบบ มันแค่นี้เองเหรอนะอยากให้น้าทำเพิ่มเวลากว่านี้แบบไปดูนานๆอะไรเงี้ยเนาะ นะคืออีกคนหนึ่งไปทำเหี้ยอะไรอยู่ตอนนั้นมากูก็งงอยู่โอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ย โอ้ยเมียน้ามาเล่นเกมนี้ด้วยนะไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ <laughs> คือน้าเจอเกมไหนที่แบบเจอเคสของน้าอะไรเงี้ยเนาะก็แบบพยายามที่จะปล่อยนะคือแบบน้าหลงไหลในความน่ารักของเคสมากเกินไปอ่ะแล้วน้าก็แบบแพ้ไปตาหนึ่ง <laughs> มีนะจังหวะนั้นมีนะคือใครที่แบบเล่นเคสต่อหน้าต่อตาน้าน้าก็จะปล่อยไปเนาะแบบปล่อยให้ชนะไปเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เห็นใครเล่นเคสเนาะก็ มึงก็แพ้ไปไอ้สัตว์มึงก็แพ้ไปไอ้เหี้ย เฮ้ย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 ป้องกันกูป้องกันกูไอ้ คนเหี้ยอะไรเนี่ยตายอนาถเลยเฮ้ยปืนกูอีดอกปืนกู อย่าแย่งนะเว้ยไอ้สัตว์อย่าแย่งแย่งแม่มึงอะ วันนี้ ปืนกู แม่งใช้ปืนกูไปยิงหมดเป้าเลยเหี้ยคนเหี้ยเลยโอเคนะครับก็เหมือนตอนนี้เราคงจะเสียเปรียบไปอย่างมากนะครับคือตอนนี้ กำลังเสียเปรียบไปอย่างมากเลย คือตามเมื่อกี้น่ะคือเขาแพ้เราแต่ตอนนี้คือเหมือนตีของพวกน้าจะแพ้เขาแล้ว แต่ ก็นะก็เนาะน้าเห็นเคสก็เมื่อไหร่อ่ะคือน้าจะเริ่มอ่อนไปในการเล่นมากเลยอันนี้คือโอ้ยอันนี้คือจะเป็น skill อะไรนี่คือแง่ลบของน้านะคือน้าเล่นเกมนี้เจอเคสทีไรอ่ะคือน้าจะอ่อนแอแบบน้าแบบจะเล่นเกมไม่ถนัดเลย มานั่นแหละแต่น้าก็พยายามที่แบบจะสุดฝีมือให้ได้ตอนเนี้ยแต่เหมือนกับว่าตี้เราก็คงจะเสียเปรียบไปอย่างมากนะก็เหมือนกับว่าตี้เรายังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคะแนนเต็มเนาะ คะแนนเต็มของเกมเนี้ยก็คือ30อ่ะแต่คือยังไม่ได้ขาดลอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้ก็คงแบบนะคงจะสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ ถ้าเหมือนกับว่าถ้าขาดไอ2แต้มเนี่ยถ้า ตี้พวกเราจะชนะก็คือชนะไปเลยนะแต่เหมือนกับว่า <laughs> ไอ้ตี้นั้นอ่ะคือ จะชนะให้ได้อ่ะแต่ก็ตอนนี้ก็จะเสียวอยู่ก็นี่แหละมันเสียว <laughs> โคตรเหี้ยเลย มันลอยไป มันจะลอยไปนะเว้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการพิชิตของตัวละครใหม่ของเรานะก็ออกกลุ่มไปเลยนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ60เชดนะครับผม66อันซึ่งรวมอยู่ค่าโดเดทที่300เท่าไหร่ไม่รู้300โง่ๆนั่นแหละ300โง่ๆผมก็ไม่รู้อะไรหรอก โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่ได้รีวิวตัวละครใหม่อะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้ามีการรีวิวตัวละครใหม่เงี้ยเนาะก็รอคลิปหน้านะครับก็เหมือนกับว่าตอนนี้นะก็คงถ่ายแบบโอ้โหหลายนาทีแล้วแหละ โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับใครที่มี challenge อะไรก็ส่งมานะสำหรับวันนี้ ลาก่อน เฮ้เฮ้1ชิ้น2ชิ้น <laughs> 4ชิ้น เย้เบบี้ กูไม่เล่นนะ